สวัสดีครับ ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สามพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันครับ ปรับเปลี่ยนคู่ที่สามเนื่องจากเพชรนำโชคสจโต้งประจีนไม่พร้อมชก มวยมาแทนเป็นหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา มาดูฟอร์มกันครับ มุมแดงฤทธิ์นาคาอบจนครพนมอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่มทัศนัยชื่อเดิมโรเบิร์ตสธนบวร เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครับ นอกในดีถีบซ้ายนำเตะขวาเข่าในเหนียวไล่แขนแทงยัดไส้นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีสามไฟล่าสุดมิถุนายนหกสิบห้าชนะคะแนนทองพูนสจเล็กเมืองนนท์กรกฎาคมหกสิบห้าชนะน็อกยกสี่หยกคีรีทีเอ็นมวยไทยสิงหาคมหกสิบห้าชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วกีล่าสปอร์ต มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงิน หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาอายุยี่สิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ชอเกตวีนาชื่อเดิมยุทธนาตะเคียนรามเป็นมวยจังหวะฝีมือเข่าในเหนียวหนึบเลยนะครับ มีแข้งมีหมัดนำแข็งแกร่งปั้มรัดฟัดตีบูดุดันหลักเหลี่ยมดี สามไฟล่าสุดสี่กรกฎาคมหกสิบห้าชนะคะแนนโกโก้มรัตนบัณฑิต ปลายเดือนกรกฎาคมหกสิบห้าเหมือนกันครับแพ้คะแนน โชคดีแม็กจันดีกันยายนหกสิบห้าชนะน็อกยกสามแสงตะวันชห้าพยัคฆ์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วทั้งคู่เบียดคู่ขี้สูสี และยังไม่เคยพบกันมาก่อนครับ ส่วนมวยมาแทนเป็นมวยต่างศึกต่างสาย ถ้าเอาความเก๋ากระดูกแข็งโป๊กอยู่ที่หนุ่มสุรินทร์ครับ ถ้าหน้าเสือความสดความแข็งแรงของอาวุธช่วงชกอยู่ที่ฤทธิ์นาคา วันนี้ชอบไปที่บรรยากาศความสด ความแรง ส่วนตัวชอบไปที่ฤทธิ์นาคาอบจนครพนมจะเอาชนะหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาไปได้อย่างสนุกเร้าใจเข้มข้นลุ้นทุกยกครับ จบกันไปแล้วนะครับกับคู่มวยแทนของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับสุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งครับ